วันนี้ฮะขออนุญาตแนะนำเลยนะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเรานะฮะวันนี้ฮะพบกันดึกสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้บอกเลยฮะว่าเรามีไอเทมเด็ดฮะมันแนะนำเพื่อนๆกันฮะวันนี้ครับมีรถเข้าใหม่ครับเพิ่งจะมาถึงที่ร้านสดสดร้อนๆเลยนะครับเนื่องจากช่วงนี้ฮะมีเพื่อนๆหลายคนครับสอบถามเข้ามาว่ามีรถราคาล้านต้นๆไหมนะฮะเนื่องจากมี budget อยู่ประมาณนี้ไม่เกินสองล้าน วันนี้ฮะขออนุญาตแนะนำเลยนะครับกับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ C สามห้าศูนย์ อี นะครับแถมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว AMG Dynamic นะฮะรวมไปถึงฮะยังเป็นตัวเอ่อตัว Plug-in Hybrid ด้วยนะฮะดังนั้นฮะตัวนี้เหมาะมากๆเพราะว่าเทรนด์ฮะของรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลย นะครับเพื่อนๆคนไหนครับที่กำลังสองจิตสองใจอยู่เอ๊ะจะไปรถไฟฟ้าดีไหมหรือจะใช้เป็นรถสันดาปดีไหมฮะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งราคาไม่แรงสองครับมันยังสามารถใช้ได้สองระบบทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเพื่อนๆสามารถนำตัวนี้ครับไปลองใช้ระบบไฟฟ้าดูก่อนได้ถ้าใช้แล้วคล่องรู้สึกว่าไฟฟ้ามัน work ตอบโจทย์ของเพื่อนๆฮะอนาคตครับอัปเกรดเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะความน่าสนใจเจ้าคันนี้ฮะว่าคันนี้มันน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับคันนี้ฮะเป็นตัวรถนะฮะของตัวปีสิบแปดนะครับแล้วเลขไมล์ฮะเพื่อนๆครับไม่ได้เยอะเลยฮะคันนี้นะครับคันนี้ฮะเลขไมล์เนี่ยฮะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับรวมไปถึงฮะคันนี้ฮะยังมีเจ้าตัวซันรูฟให้เพื่อนๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะฮะตอนนี้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูนะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับเทียบแล้วเนี่ยปีหนึ่งฮะเนี่ยใช้งานไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วคันนี้ฮะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักนะฮะพลิกคว่ำแล้วก็จมน้ำนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างจะดูแลได้อย่างดีมากๆเลยนะฮะคันนี้เรียกได้ว่าคันนี้ฮะสามารถตอบโจทย์เพื่อนๆครับที่มี budget เนี่ยประมาณล้านต้นๆเพราะคันนี้ฮะตอนออกห้างมือหนึ่งนะครับราคาเนี่ยประมาณสามล้านสี่แต่วันนี้ครับหายไปไม่กี่ปีแล้วเลขไมล์เนี่ยยังถือว่าน้อยมากๆราคาเนี่ยหายไปมากกว่าครึ่งเรียกได้ว่าคันนี้ฮะคุ้มค่าครับแล้วก็ตอบโจทย์เนี่ยเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียว นะฮะแล้วที่สำคัญครับคันนี้ฮะ บอกเลยครับว่าพร้อมใช้เพราะเราฮะเพิ่งไป service ใหญ่ให้กับเพื่อนๆมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าเอาเข้าสู่นะฮะดูแลครบทุกอย่างเลยรวมไปถึงครับมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวถุงลมด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะครับเพราะเพื่อนบางคนบอกเอ๊ะคันนี้มันมีปัญหาเรื่องถุงลมด้านหลังนะฮะอันนี้ฮะเราดูแลเพื่อนๆให้เราเรียบร้อยเท่ากับว่าวันนี้เพื่อนๆได้ไปแล้วนะครับสามารถใช้งานต่อใช้งานสบายๆได้อย่างได้เลยเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ยังประหยัดอีกต่างหาก นะครับเพื่อนๆคนไหนฮะที่กำลังมองรถนะครับขนาดย่อมราคาประมาณนี้ฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าติดต่อฝ่ายขายของเราเพื่อขอข้อมูล detail รถเพิ่มเติมได้เลยครับ